สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดี ตุฑากฤษฎาค่ะ เป็นกรรมการในสัดส่วนของกรรมการสรรหาตัวแทนสภา การแพทย์แผนไทยค่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาส่วนมากจะทำเกี่ยวกับระบบการศึกษานะคะ เป็นปัจจุบันก็เป็นผู้บริหารโรงเรียนขอนแก่นชีวเวชแผนไทย ที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็เป็นกรรมการสภา แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิของ แพทย์พื้นบ้านประจำจังหวัดขอนแก่น ในการมีหน้าที่ในการพิจารณาสรรหาแพทย์พื้นบ้านประจำจังหวัด เพื่อนำเสนอรายชื่อส่งเป็นหมอพื้นบ้านของผู้ประกอบวิชาชีพหมอพื้นบ้านของสภาการแพทย์แผนไทยค่ะ สิ่งที่อยากเจออยากเห็นแล้วก็อยากให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือ คำว่าธรรมานามัยนะคะของการแพทย์แผนไทยเนี่ยหมายถึงธรรมะบวกอนามัย คือเราสามารถที่จะใช้ธรรมะในการดำรงชีวิตได้ เช่นกายนามัยก็คือการดูแลสุขภาพด้านกาย เช่นอาหารการกิน การนำอาหารมาใช้เป็นยารักษาโรคไม่ได้ว่าเอายารักษาโรคมาเป็นอาหาร อาหาร ที่ใช้โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเรารู้สรรพคุณจริงๆเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งทุกอย่างก็คือเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคในตัวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ขอให้เรารู้จักการเลือกใช้ แล้วก็ สุขอนามัยคือสิ่งแวดล้อมต่างๆ สภาวะสิ่งแวดล้อมในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็น แม้แต่ในบ้านเราเองหรือว่าถนนหนทางอากาศอันเนี้ยก็เราสามารถเอาวิธีการจัดสรรของการแพทย์แผนไทยเนี่ยเข้ามาร่วมมีบทบาทได้ แล้ว ที่สำคัญที่สุดคือจิตตนามัย ตามที่คนเขาเคยพูดว่ากายเป็นนายใจเป็นบ่าว ถ้าเรามีสุขภาพจิตดี สุขภาพร่างกายแล้วก็ดีด้วย จิตตนามัย ก็สามารถที่จะนำกายนามัยเนี่ยเข้ามาร่วมในกระบวนการจิตตนามัยได้ เช่นการออกกำลังกาย การทำฤาษีดัดตน หรือว่า มณีเวชหรือ SKT ซึ่งจะเป็นการบริหารร่างกายพร้อมกับการเจริญสติไปในตัว ก็จะทำให้สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงไปพร้อมกัน ถ้าจุดเนี้ยเราทำได้นะคะ คิดว่าลดภาวะการเกิดโรคเจ็บป่วย เรื้อรังได้ หลายๆโรคไม่ว่าจะเป็นการปวดเมื่อยร่างกาย หรือแม้กระทั่งความดันเบาหวาน หรือโรคหัวใจ ค่ะ ขอบคุณค่ะ